สวัสดีครับพี่น้องป้องไป เอฟ ซี สวนองุ่นสุปรียาครับ สำหรับมื้อนี้เรื่ององุ่นขอพักไว้ก่อนนะครับเนาะนะครับการมื้อนี้สิพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งการอันนี้ข้าวครับเมื่อวานเฮาเอารถมาเกี่ยวข้าวแล้ว ที่สวนองุ่นเฮาปลูกข้าว หอมมะลิได้ครับเด้อ กขอร้อยห้านะครับตอนสีเฮาอยู่สีเป็นข้าวกล้อง ครับข้าวกล้องเพราะว่าข้าวกล้องมันมีประโยชน์ต่อต่อร่างกายก็ข้าวขาวนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ประเภทสาย สุขภาพ เตรียมตัวไว้ครับเดี๋ยวพอเข้าไปสีเป็นข้าวกล้องแล้วเราก็จะอัดเป็นก้อนก้อนละหนึ่งกิโลนะครับเป็นก้อนสุญญากาศนะครับแล้วก็จะส่งตรงถึงบ้านเลย ก็อย่าลืมครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามเข้ามาแล้วก็ลองอยากอยากกินข้าวแบบ จากทุ่งดอกคำใต้เป็นข้าวกล้องด้วยครับข้าวกล้องหอมมะลิกขอร้อยห้า นี่ครับ <coughs> นี่ประมาณประมาณหนึ่งตันครับน้ำหนักประมาณหนึ่งตันกับพันกิโลแต่ว่าพอเราตากแดดไปสักสองสามแดดสี่แดดเนี่ยสามแดดพอครับแต่สี่แดดเขามันสิหักเขาเม็ดเม็ดเม็ดข้าวจะไม่สวย สักสามแดดพอมันแห้งปุ๊บ น้ำหนักก็สิลดลงก็เหลือประมาณสักห้าร้อยหกร้อยกิโลเองนะครับแต่ว่าเขาก็สิเป็นสีเขาเป็นข้าวกล้องเบิดเลย เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจเรื่องสุขภาพนะครับข้าวกล้องปลอดภัยเราผลิตแบบ จี เอ พี ครับ ได้มาตรฐาน จี เอ พี นะครับมีตัว Q ตัวนี้จะระยะตัว Q ยังไงคือการผลิตเกษตรแบบปลอดภัยนะครับเกษตรปลอดภัยเพราะฉะนั้นมัน ผู้บริโภคที่เกี่ยวกับ ย่านพวกสารเคมีสารพิษก็บ่ต้องห่วงครับเขามี การันตีจากกระทรวงจากกรมก็กรมพัฒนาการเกษตรบ่ครับ จี เอ พี ครับ มีมีรับประกันเพราะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจการสุขภาพนะครับ ข้าวกล้องหอมมะลิจากทุ่งองุ่น สุปรียาเตรียมตัวไว้ครับบ่เกินหนึ่งอาทิตย์ครับได้เห็นผลผลิตได้เห็นผลิตภัณฑ์แน่นอนครับขอบคุณครับ